หน่วยต้นไม้ที่รัก สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยของต้นไม้ที่รัก วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องลักษณะของต้นไม้ต่างๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะ เขาเรียกว่าต้นไม้ยืนต้น ลักษณะของเขาจะเป็นต้นไม้สูงใหญ่ มีลำต้นที่ขรุขระนะคะ แต่จะมีบางชนิดที่จะมีลำต้นที่เป็นหนามนะคะ ต่อไปนะคะ เรียกว่าต้นไม้พุ่ม ลักษณะของต้นไม้พุ่ม จะเป็นต้นไม้ขนาดเล็ก ตัดแต่งเป็นพุ่มนะคะ มีไว้สำหรับตกแต่งบริเวณบ้านให้ดูสวยงาม และชนิดที่ 3 นะคะ ต้นไม้เลื้อย มีลักษณะของลำต้นขนาดเล็ก มีใบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาจะเลื้อยตามกำแพงบ้านหรือรั้วบ้านนะคะ มีไว้ประดับบ้านหรือตกแต่งให้สวยงามนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ได้ทราบถึงลักษณะของต้นไม้ทั้ง 3 ชนิดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำศิลปะสร้างสรรค์จากใบไม้แห้งกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ที่ครูเล็กบอกไปหรือยัง อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ มีอะไรบ้างคะ กระดาษ A4 กาว สีเทียนหรือสีไม้ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ใบไม้แห้งค่ะ วันนี้เราจะมาปะติดใบไม้เป็นรูปตามจินตนาการ แล้วแต่ว่าเด็กๆชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเล็กจะมาสาธิตให้เด็กๆดูกันนะคะ วันนี้ครูเล็กจะปะติดภาพจำนวน 2 ภาพให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างค่ะ วันนี้ภาพแรกที่ครูเล็กจะทำนั่นก็คือแอปเปิล แล้วก็ผีเสื้อค่ะ เห็นไหมว่ามันมีรูปร่างลักษณะคล้ายอะไร สีอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเล็กตัดกิ่งมันออกก่อน นี่พอตัดแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะคะ กระดาษ A4 เดี๋ยวทากาวลงไปก่อนนะ ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆจะทำเป็นรูปต้นไม้ ดอกไม้ รูปบ้าน รูปอะไรที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ ตามแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เราก็แปะกาวลงไปบนใบไม้ของเราเลย ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ จะได้ติดใบไม้ได้ ทาให้ทั่วใบไม้เลยนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆ และก็สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะได้มีผลงานเป็นของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวแปะให้ทั่วเลยเนาะ แปะกาวให้ทั่วไปเลย ครูเล็กทากาวเสร็จแล้ว แล้วต่อไปครูเล็กก็แปะใบไม้นะคะ ลงในกระดาษที่ A4 ที่ครูเล็กเตรียมไว้นะ เด็กๆทายซิครูเล็กกำลังจะทำเป็นภาพอะไร ครูเล็กแปะลงไปในกระดาษ A4 แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูเล็กจะใช้สีมาต่อเติมรูปร่างให้เขาชัดเจนมากขึ้น ทำตัว ทำตา ทำกิ่งก้านให้เขาดูสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราทำกันเลยนะ ครูเล็กใช้สีเทียนนะคะ เด็กๆจะใช้เป็นสีเทียน สีไม้ หรือสีน้ำ สีเมจิกก็ได้ เอาที่สะดวกที่บ้านเด็กๆมีแล้วกันนะคะ เราก็วาดลงไปเลย ตามแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ว่าอยากทำเป็นตัวอะไร เสร็จแล้วก็ระบายสีเพิ่มเติม เพิ่มความสวยงามให้เขานะคะ คลิกระบายสีหน่อย เดี๋ยวทำตาให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวเขามองไม่เห็น ทำตา เติมปากให้เขาหน่อย ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เสร็จแล้ว ครูเล็กทำเสร็จแล้ว ดูสิ ตัวอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหม คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวครูเล็กเขียนกำกับไว้ด้วยดีกว่า ครูเล็กทำผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ครูเล็กทำผีเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆรู้ไหมว่าผีเสื้อภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษก็คือ butterfly แปลว่าผีเสื้อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกรูปนึงเป็นตัวอย่างให้เด็กๆกันนะคะ ต่อไปครูเล็กจะทำ apple apple หรือว่าแอปเปิลนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลย ตัดก้านเขาออกก่อนนะ จะได้ทากาวง่าย เสร็จแล้ว ทากาวจ้า ทากาวให้ทั่วใบไม้เลยนะคะ จะได้แปะติดกระดาษได้ทนนะคะ ติดได้นาน ทาเสร็จแล้วครูเล็กก็แปะใบไม้ที่เราทากาวนะคะ ลงไปในกระดาษเหมือนเดิมค่ะ แปะได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็แต่งเติมให้เขาเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูเล็กจะทำแอปเปิลใช่ไหมก็ต้องมีก้านเขาใช่ไหมคะ ใส่ก้านเข้าไป แปะก้านแอปเปิลเข้าไป ระบายสีให้สวยงาม ใส่ใบให้เขาด้วย แปะใบให้เขาหน่อย จะได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะแอปเปิลครูเล็ก นี่เห็นไหมคะลูก นี่คือแอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Apple เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูเล็กทำให้เด็กๆดูเท่านั้นนะคะ เด็กๆสามารถหาใบไม้ที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างจากที่ครูเล็กหามา แล้วก็ปะติดให้เป็นรูปร่างที่เด็กๆชอบได้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆ บ๊ายบาย